พอใกล้ถึงช่วงยื่นภาษีทีไรนะครับ หลายคนนี่น่าจะรู้สึกปวดหัวกันเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ คุยกันเรื่องนี้กัน มาไขทุกข้อข้องใจเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันดีกว่าครับ เปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อนเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราทุกคนเข้าใจได้ครับ ใช่เลยครับ ถึงเวลาอีกครั้งแล้ว แต่ว่าแทนที่จะกังวลเหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เราลองมาเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นการเตรียมพร้อมอย่างมั่นใจกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันทีละสเต็ปเลย และนี่ก็คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ใครต้องยื่นภาษีบ้าง จากนั้นไปถอดรหัสสูตรคำนวณ แล้วก็ไปดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรช่วยลดหย่อนภาษีได้บ้าง มีตัวอย่างจริงให้ดูด้วยนะครับ และปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการวางแผนเพื่ออนาคตครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ซึ่งเป็นคำถามที่เบสิกที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดเหมือนกันครับ นั่นก็คือสรุปแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่ต้องยื่นภาษี แล้วต้องยื่นภายในเมื่อไหร่กันนะ เรามาหาคำตอบที่ชัดๆ กันเลยครับ จุดนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ คือคำว่ายื่นภาษีเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเสียภาษีเสมอไปนะนะสไลด์นี้จะแสดงให้เห็นเกณฑ์รายได้ที่มันต่างกันชัดเจนมากครับ คนที่เข้าเกณฑ์ต้องยื่น อาจจะมีรายได้น้อยกว่าคนที่เข้าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีจริง ๆ ก็ได้ครับ เรื่องของ deadline ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับรายได้ของปีที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเริ่มยื่นภาษีได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม อันนี้สำหรับการยื่นแบบกระดาษนะครับ แต่ถ้าใครยื่นออนไลน์ซึ่งก็สะดวกกว่ามากๆเลยนะ ก็มักจะได้เวลาเพิ่มไปอีกหน่อย จนถึงช่วงต้นๆ เดือนเมษายนเลยครับ เอาละครับ มาถึง part ที่หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกลัว นั่นก็คือเรื่องของตัวเลข แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เราจะมาค่อยๆ แกะสูตรการคำนวณภาษีไปพร้อมกัน ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย หลักการมันตรงไปตรงมามากๆครับ คำศัพท์คำแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือคำว่า เงินได้สุทธิครับ ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่รายได้ทั้งหมดที่เราได้รับนะ แต่เป็นยอดสุดท้าย หลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนทุกอย่างออกไปหมดแล้ว ซึ่งตัวเลขนี้แหละครับ คือเป้าหมายหลักที่เราต้องพยายามทำให้มันลดลงอย่างถูกกฎหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภาพเนี้ยคือหัวใจของการวางแผนภาษีเลยครับ สรุปได้ดีที่สุดแล้ว คือจากรายได้ก้อนใหญ่ตั้งต้นเนี่ย พอเราหักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนต่างๆ ออกไป ก็จะเหลือเป็นเงินได้สุทธิ ซึ่งจะลดลง และนั่นก็หมายความว่าภาษีที่เราต้องจ่ายก็จะน้อยลงตามไปด้วยนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่หลายคนอาจจะงงกันนิดหน่อย นั่นก็คืออัตราภาษีแบบขั้นบันไดนี่แหละครับ จุดสำคัญที่ต้องเข้าใจเลยก็คือ เราไม่ได้เอาเงินได้ทั้งหมดของเราไปคูณกับเรทภาษีสูงสุดนะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันจะคิดเป็นท่อนๆ หรือเป็นขั้นๆ ไปครับ อย่างเช่น เงินได้ส่วนที่เกินแสนห้าแรก แต่ยังไม่เกินสามแสนเนี่ย ก็จะเสียภาษีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เฉพาะในส่วนนั้นเท่านั้น และพอรายได้เราสูงขึ้นไปอีก อัตราภาษีในขั้นต่อๆไป มันก็จะค่อยๆ สูงขึ้นตามไปด้วยครับ มาถึงส่วนที่น่าจะสนุกที่สุดแล้วครับ นี่คือส่วนที่เราจะมีอำนาจในการจัดการภาษีของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลย เราจะมาดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง หรือที่เรียกว่าค่าลดหย่อนเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยลดภาระภาษีของเราได้บ้างครับ เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยครับ เป็นกลุ่มค่าลดหย่อนพื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและเรื่องครอบครัวของเรา ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันอยู่แล้วครับ ต่อมาก็คือกลุ่มที่ สอง เป็นกลุ่มค่าลดหย่อนที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราประหยัดภาษีในวันนี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคง ผ่านการทำประกันและการลงทุนต่างๆ อีกด้วยครับ และสำหรับใครที่มีบ้านนะครับ นี่คือหนึ่งในค่าลดหย่อนที่ต้องบอกว่าก้อนใหญ่ที่สุดเลยครับ ดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะ ซึ่งตรงนี้ช่วยประหยัดภาษีไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายครับ กลุ่มนี้เป็นการใช้จ่ายที่เรียกว่าได้ประโยชน์ สอง ต่อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล หรือว่าการบริจาคให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ นอกจากเราจะได้ช่วยสังคมแล้ว ยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วยครับ ทฤษฎีทั้งหมดที่ว่ามาบางทีอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองเอาทุกอย่างที่คุยกันมาเนี่ยไปใช้กับตัวอย่างการคำนวณจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆไปเลย เรามาดูตัวอย่างของนายเอกันครับ เริ่มจากรายได้ทั้งปีที่ หกแสน บาท จากนั้นหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาไป หนึ่งแสน บาท แล้วก็หักค่าลดหย่อนส่วนตัวกับประกันสังคมออกไปอีกทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งเงินก้อนนี้แหละครับที่จะถูกนำไปคำนวณภาษีตามขั้นบันไดที่เราดูกันไปเมื่อกี้ และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายครับ ภาษีที่นาย เอ ต้องจ่ายก็คือ สองหมื่นหกร้อย บาท ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้านาย เอ มีการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าซื้อประกันเพิ่มเติมเนี่ย ตัวเลขนี้ก็จะลดลงไปได้อีกเยอะเลย โอเคครับ หลังจากที่เราคำนวณตัวเลขกันจนเห็นภาพแล้ว ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติจริงกันบ้าง กับวิธีง่ายๆ ในการยื่นแบบแสดงรายการผ่านช่องทางออนไลน์กันครับ สมัยนี้เราไม่ต้องไปที่สำนักงานสรรพากรให้ยุ่งยากแล้วนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถทำทุกขั้นตอนได้ง่ายมากๆ ผ่านระบบที่เรียกว่า e-filing บนเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้โดยตรงเลย ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสะดวกและรวดเร็วมากๆครับ ขั้นตอนทั้งหมดมีอยู่เท่านี้เลยครับ ง่ายมากๆ เริ่มตั้งแต่เข้าระบบ เลือกแบบฟอร์ม กรอกรายได้จากใบ ห้าสิบ ทวิที่เราได้จากบริษัท จากนั้นก็ใส่ค่าลดหย่อนทั้งหมดที่เราเตรียมข้อมูลไว้ แล้วระบบก็จะคำนวณทุกอย่างให้เราตรวจสอบอีกที เราก็แค่เช็คความถูกต้อง แล้วก็กดยืนยัน เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ง่ายจริง ๆ หลังจากที่เราดูเรื่องวิธีการกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของทำไม ทำไมการวางแผนภาษีถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่หน้าที่ที่ต้องทำไปปีๆครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้กลับไปในวันนี้ก็คือ การวางแผนภาษีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภารกิจประจำปีที่เราต้องทำให้เสร็จๆไป แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับการเติบโตทางการเงินในระยะยาวของเราครับ พอเรามีความรู้และความเข้าใจทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วกลยุทธ์ภาษีแบบไหนล่ะ ที่จะถูกนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งในปีต่อๆไป ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการวางแผนทางการเงินของทุกๆคนนะครับ